เนี่ยเดี๋ยวป้าจะหวีให้ดู นี่มันจะฟิน นี่ พอ
ทำไมเขาให้เราเข้ามา
ตัวเล็กนี้โอ้โหทรงผมโคตรเท่เลยทรงผมเดียวกันเลย ทรงผมเดียวกับพี่คิวเลย ใช่ปะ
น้ำลาย
น้ำลาย ดมดูที่หอมเปล่าเตรียมตัวเดินทางไปโบนันซ่าสวนสัตว์เขาใหญ่ จะเอ๋ พร้อมไปหรือยังครับพร้อมไปเที่ยวสวนสัตว์หรือยังเอาปรบมือแปะๆก่อนถ้าดีใจปรบมือแปะๆก่อนเอาปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะ ปรบมือแปะแปะ วันนี้เรามีลูกทีมมาด้วยมีพี่คิว พี่ป้า จะไปไหนกันนะไปสวนสัตว์เขาใหญ่ สัตว์มีแมวไปดูที่บ้านก็ได้บ้างแมวมียีราฟ ด้วยนะ มีลิงด้วยง่วงนอนแล้วเดี๋ยวเดินทางกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่เขาใหญ่
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป้าก่อนบ๊ายบาย
เรียกส่วนป้าจะไปกินกาแฟอเมซอนอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ตรงนู้นจะเป็นทางเข้าแต่เราไม่สามารถเอารถเข้าไปได้เราต้องซื้อบัตรแล้วก็น่าจะมีรถรับจากจุดตรงนี้เพื่อจะเข้าไปทางข้างในเนี่ยครับเขาจะเรียกว่าสวนสัตว์เขาใหญ่โบนันซ่าห่านหรือเป็ดห่านกี่ตัวนับดูดิ
เก้าตัว
ห่านเก้าตัว เนี่ยมีฟอสซิลด้วยนะ
ไปกระดูกไดโนเสาร์
มีโครงกระดูกไดโนเสาร์ด้วย แต่เขาก็ทำแบบไม่มีป้ายห้ามเหยียบเลยแสดงว่าเหยียบได้ดิมีไข่ไดโนเสาร์ด้วยนะแล้วก็มันมีลูกมันกำลังออกจากไข่เห็นปะ
ลูกตัวนี้
นี่เนี่ยเนี่ยอยู่ในไข่เนี่ย นี่ไงแม่มันอันนี้ทีเล็กของแท้อยู่ตรงนี้อันนั้นมันทีใหญ่นั่นเขาเรียกทีใหญ่เปล่า
ทีเล็ก
เออนี่ทีเล็ก
ไปจะเลี้ยงตัวไหน
อันนี้ทีน้อยอันนี้ไดโนเสาร์
เสาฟันหาย
อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ไดโนอะไรไดโนอาทิตย์
โอ้จูมัน
ฮะ
ตัวนี้ก็เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายหรอกเหรออ้าว
ผู้ชายหมดเลย
อันนี้ก็เป็นผู้ชายหรอกเหรอโอ้โห เฮ้ย มีจูด้วยแล้วตัวนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจูกระจิ๋วหลิวเลยตื่นแล้วเตรียมตัวเข้าไปข้างในได้แล้วโอเคไหมครับอืมยังง่วงนอนอยู่เหรอครับอืมได้ได้ตัวอะไร
ตัวอะไร
โอ้โห มันคืออะไร ป๊อปอิด
ขอหน่อย
ไอ้เจ้ากวางแลบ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 โอ้โหฟันสวยนะเราอ่ะใช้ยาสีฟันอะไรครับแล้วมีตัวอะไรอีกบ้าง ไดโน นกกระตั้วดำกระตั้วนู่น
ไหน
เห็นปะ นู่นนะ มันหลับอยู่มันหลับอยู่อย่าไปกวนมันเฮ้ยนั่นไงสีขาวๆอ่ะ
ไหนมันเป็นนกกระตั้วดำจะมีสีขาวได้ไงนี่ไง
มันพูดได้นะ
อันนี้นกแก้วอันนี้นกแก้ว
นกแก้ว
นกเฮ้ยนกแต่แต่
ไหน
ไม่มีหรอกมั่ว เฮ้ย นู่นนู่นนู่นตัวนู้นอ่ะคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ลิง
ลิงนี่ไงลิง
สวัสดีเจ้าลิงน้อยทำอะไรอยู่เอ่ย
คืออะไรอ่ะ ลิงกะรอกลูก
ห้ามเอานิ้วแหย่
อยากดูแบบของน่ากลัวน่ากลัว
นู่นไงฝั่งตรงข้ามนู่นไงเห็นปะน่ากลัว
ว่ามันทำอะไรนะ
น่ากลัวพอไหม
ไม่กลัว
อันนี้ ลิงอุลังอุตัง ฮัลโหลสวัสดีครับ
โล อาหารบ่
สวัสดี
สวัสดีเอ้ย
ทำอะไรอยู่เอ่ยออกกำลังกายเล่นโยคะเหรอครับหืม
เอาอาหารบ่ฮะป้านม <laughs> นมมัน
หืม ไม่ใช่นมคางมันจะเอ๋เดี๋ยวบุงตุงตุยอ่ะยิงฟันหน่อยยิงฟันหน่อย
ที่จริงมันออกมาได้นะ
จี
ยิงฟันหน่อย
นี่ฟันน้อย
เล่นโยคะเล่นโยคะอาหารก็ไม่ได้กินเหมือนเพื่อนอยู่แต่ในกรง
เสือน้อย
นี่สิงโตตัวเมีย
อ๋อทำอะไรอ่ะ เล่นน้ำ
มันก็เหมือนกันใช่ไหมอ่ะ
มันไปละ
มันไม่อยากเล่นกับเราอ่ะ
ตัวผู้หรือตัวเมียวะเนี่ย
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมียมันก็แยก
มันไม่มีป้ายบอกเลย
ปลายไม่ต้องเข้าไปใกล้ขนาดนั้นลูก ไม่ได้ ดูเสียงก่อน
เข้าไปดิมันจะกัดคอเอา
ตัวผู้แล้ว
สิงโตหมดเลย
หนูก็จะเปิด
ติ๊ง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 หนูมาสวนสัตว์เหรอครับสิงโตเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ในถ้ำเพราะว่ามันร้อนเห็นปะนะมันนอนละเมออยู่ปะเห็นปะนู่นน่ะขาวๆนู่นน่ะสิงโตขาว White Lion อายุสิบถึงสิบสี่ปี ตัวเมียมันจะไม่มีขนรอบๆแต่ถ้าตัวผู้จะมีขนรอบๆจำไว้นะนั่นน่ะเห็นปะตัวเบ้อเร่อเลยอยู่บนยอด้เขาอ่ะ
โอ นั่งอยู่ข้างบนนู่นไงลูกอากาศมันร้อนเนาะมันอยู่ยังไงอะ
แต่มันก็ลมเย็นอยู่นะ
แล้วอันข้างบนนั้นตัวอะไร
เฮ้ยสวยจังเลยงูเหลือม นี่นี่นี่พี่ปายมาดูนี่นี่พี่ปาย มาดูพญานาคเนี่ยพญานาค
งูเหลือม
งูปีกแก้วอยู่ไหนครับงูปีกแก้วอ๋อนอนขดอยู่นี่เอง
นู่นไง
มันขดอยู่ในถ้ำกันหมดเลยเนี่ยเพราะมันร้อนไง
ไม่ใช่ตัวนี้มันหาย
อ้าวมันเล็ดลอดออกมาหรือเปล่าระวังข้างล่างนะหุยคิวดูงูตัวนี้ดิ
โอ้
มันแข็งเลยอ่ะ
งูเขียวเขียว
ใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่อันนี้มันเถาวัลย์นี่ว่ะ มันไม่ใช่งูเนี่ย
นี่นู่น
ตัวเนี้ยแต่มันหางขาดละเนี่ยเห็นปะกิ้งก่าเฮ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหนังเรื่องอะไรนะโคตรแย้ยักษ์อ่ะตัวนี้ขายไหมครับ
นี่ ดู จะลงไปข้างล่าง
ตัวเล็กไป อยากได้อะไร
อันอันนี้ชื่อตัวอะไรอะครับ
ไปตัวเล็ก
อ๋อมังกรเหรอ
ตัวเล็ก
อ๋อ
ตัวเล็กเนี่ยค่ะที่มันอยู่เนี่ยมันจะโมโหไหมคะ
มันไม่โมโหหรอกถ้าไม่มีใครไปยั่วมัน
หรอ
แม่มาดูที่ริวตัวเล็กน่ารักมากเลย
ตัวไหน
สีขาวเนี่ยตัวนี้
อันนี้เต่า
ไม่เอาอย่าเอามือนะลูกถ้างับมือนะ
เต่าเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม ห้ามให้แครอทนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวท้องเสีย
มีป้ายห้าม
เนี่ย ห้ามห้ามเนี่ย เพราะว่าเต่าจะท้องเสีย เต่าจะขี้แตก ไหน อุ้ยตัวเม่นหรือเปล่า ดูดิ รู้หรือเปล่าว่าเม่นน่ะมันมีมันมีหนามเป็นขน มันมีขนเป็นหนาม อันนั้นนกอะไร นั่นเขาเรียกนกอะไร แรคคูน แรคคูน สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับผม ทำอะไรอยู่ อ๋อ ตัวนี้เข้าห้องน้ำอยู่ อื้ออยู่ อ๋อ แล้วตัวนี้ล่ะ หมาจิ้งจอกเหรอ โอ้นู่นหลับปุ๋ยละ ไม่ได้สนใจใครเลย โห โวยวายจังเลยพวกนี้ แถวนี้มีแต่นก เราไปดูยีราฟกันดีกว่า เอา เอาฮิปโป ฮิปโป ฮิปโป
พี่ปาฮิปโปจริงปะนะ
ฮิปโป นกพิราบหงอนวิกตอเรีย นี่เนี่ยเนี่ยมาดูนี่ก่อน มันวิวัฒนาการไง มันกำลังจะไข่ มันกำลังจะไข่ มันเบ่งอื้อหรือเปล่า อ๋อ ก็เลยอื้อไม่ออก โอ้ มาดูอยู่
โอ้พี่ไม่ออก
อ๋อมันไม่ใช่นกกระจอกเทศนะ
ไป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 
นกอีมู ให้แครอทมันดิ อุ้ย ฟันแข็งแรงมากเลยเนี่ย
นะครับป๊าป๊า
ใช้ยาสีฟันอะไรอ่ะ
น่าจะอู้โอ้มันขึ้นไปแล้ว
<laughs>
เราคิดว่ามันจะงับปาก
จับหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะ เพราะว่าขนตาปัดขนตามาด้วยเนี่ย ตัวเนี้ย มันชื่ออะไรตัวนี้ สวัสดี สวัสดี เฮ้ แกะอะไรนะ บาบารี โอ้ แสดงว่าแกะเนี่ย น่าจะเป็นแกะมุสลิมนะเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่ง มันแปลก
โอ้ย ตัวนั้นแฟชั่นด้วยอ่ะ มีต่างหูด้วย โอ้โห เดี๋ยวว่าเอาให้ก็ได้
ด้วย อ่ะฉันให้ด้วย อุ้ย น้ำลาย
น้ำลาย ดมดูที่หอมเปล่า
น้องแปรงฟันด้วยค่ะ ไม่
พาทาโกเนียน มาล่า นี่นี่นี่ เขามีหวีให้กระต่ายด้วยนะ อ่ะ ลองหวีให้กระต่ายดูดิ อ่า หวี เพราะว่ากระต่ายมันจะฟินมากเลย
ตาย
ไปหวีใส่ตัวไหนก็ได้ ตัวที่มันผมหยิกๆอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ตาย ไอ้ตายมันไม่ยอมให้หวี
นั่นไงก็หวีมันดิ หวีมันเลยไม่ต้องอุ้มมัน เนี่ยเดี๋ยวป้าจะหวีให้ดู
เฮ้ยตอนนี้
นี่มันจะฟิน นี่ พอ
ทำไมเขาให้เราเข้ามา
หวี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  หวีหวีหวี
อีชอยิกยิก
ป้าจะไปแล้วนะ ป้าจะออกไปแล้วนะ โอ้โมโหแล้วนะเห็นปะ
มันมันเป็นอะไรอ่ะ
มันโมโหแล้วน่ะลิงแมงกาเบ สวัสดี ชื่ออะไร เราอ่ะชื่ออะไร เรื่องก็ไม่สนใจหรอกครับผม
อาหารได้ไหมอุ้ยตัวนี้
ไอตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กนี้โอ้โหทรงผมโคตรเท่เลยทรงผมเดียวกันเลย ทรงผมเดียวกับพี่คิวเลย ใช่ปะแสดงว่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เพื่อนกันสวัสดีเพื่อน
อ่าจับได้จับได้ตัวนี้ไม่กัด
อุ้ยตัวนี้มันจะหุยน้ำลายใส่
มันจะถุยน้ำลายใส่เหรอ มันถุยน้ำลายได้ด้วยเหรอแต่มันมีฟันข้างล่างนะ
อุ้ยตัวสีขาวน่ารักกว่า
ไอตัวสีขาวนี่ทรงผมเหมือนคิวด้วย
โอ้เอาแก ตอนนี้ไงตัวอะไรวะเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่เห็นไหม พี่ไฟไม่เห็นลูก
หนังเรื่องนั้นไงหนังเรื่องไลออนคิงไงตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่ใช่มันอยู่ข้างในแน่เลยได้ยินแต่เสียง
สวยนะ
นู่นพี่ปายพี่ปายไม่เอาลูกไม่เอา
มัน กินอะไรได้มั่งอ่ะ
กินไม่ได้
สวัสดีกระโดดไม่ได้เหรอหรอ
มันร้องอ่ะ
มันร้อนไงมันคิดว่าแม่มันหรือเปล่า
ตึ้งหิวน้ำไหมลูกแม่ถือน้ำมาให้ปะ
โอเคครับ
โอเค อุ๊ย นี่ไงหลายตัวเลย เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ
ไม่อยากเลี้ยงไหม
ไม่เอาแค่เลี้ยงหนูก็พอแหงแล้วลูกเอ้ย
ไม่อยากเลี้ยงตัวไหน
ตาอีหนูร้อนใช่ไหมคะ หนูร้อนใช่ปะ เหงื่อออกเลยแล้วหนูก็ง่วงแล้วเพราะหนูนอนไม่เต็มอิ่มใช่ไหม
ไป ไปไปกันต่อครับ
แหมขนาดนี้ยังกินนม
มันไม่ใช่แพะนะมันเป็นแกะอ่ะพอพอพอโอเคลูคัสยังไม่เห็นป้อนเลย
ปลายนมมันหกนะจับแน่นๆลูกจับแน่นๆมาแล้วบ๊ายบาย ไม่ต้องเรียก ไม่ใช่มันนกจับ
คิงคอง
กินของ
หูตัวนี้ทรงทรงผมเท่มากเลยอ่ะ ทรงผมเท่มาก นกกระเรียนมงกุฎเทาอ๋อมันใส่มงกุฎ
ถ้าตัดผมเหมือน ถ้าตัดผมแบบนี้เหมือนเลย
ก็สิ้นสุดไปแล้วกับสวนสัตว์ ใช่แต่เราเดินอ้อมมาตั้งแต่
อ๋อ
โน่นนะสองชั่วโมงแล้วนะถึงทางออกแล้วเรียบร้อยแล้วกับลูคัสออนทัวร์มาวันนี้อยู่ที่สวนสัตว์
แล้วอาหารนกเต็มมือเลยอ่ะ
จบไปแล้วนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายถึง